สวัสดีกันยามเย็นๆทุกคนครับบนรถเลยครับตอนนี้ <laughs> ลูกสาวซื้ออะไรมาลูกเปิดให้ดูหน่อย หอยแครงนี่เปิดดู หอยแครงเวลาเราจะกินมันจะแกะยากเนาะเอาสมมติเราไม่มีอุปกรณ์ แกะยังไง แกะได้ไหม แกะยาก อ้าวทีนี้มันจะมีอุปกรณ์แบบนี้ ง่ายๆเลยเอาลองดูสิลูกทำยังไง หันมาทางไหนยังไง มือจับจับให้แน่นถัดจากนั้นนี้ครีมหนีบ กด อ้าวปั๊บโอ้แบบนี้ง่ายสะดวกเลยอ้าวต่อไปเอาวางลงก่อนเผื่อเพิ่งกิน เอาทำอันอีกอันนึง อ้าวหยิบหอยขึ้นมาเป็นยังไงนี่เราจะต้องจิ้มไปตรงบริเวณตรงนี้ นะครับอย่าเพิ่งกดตอนแรกถัดจากนั้นก็ กดเลยครับกดแรงๆปั๊บนี่แกะได้แล้วกินแล้ว แบบนี้เลยสบายง่ายๆนี่ครับ ราคาก็ไม่แพงครับ แค่เนี้ย สำหรับคนที่จะชอบกินหอยแครงครับ แล้วก็ร้านที่มันเป็นเกี่ยวกับอาหารทะเลก็แนะนำว่า อยากจะให้มีให้กับลูกค้านะครับมันจะกินง่าย พอเขากินง่ายเขาก็จะกินหมดเยอะพอเขากินหมดเยอะ เราก็จะได้ตังค์เยอะ <laughs> เหมือนกับลูกสาวผมเนี่ยครับได้มาปุ๊บเอ้าอีกทีอีกทีแกะอีกทีเอ้า test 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 ลองดูเอาหยิบขึ้นมาละ อาจจะสั่นหน่อยครับโอ้
โอ้ย
เสียบลงไปเนี่ย แกะออกมาได้ละเรียบร้อย ง่ายๆสบายๆนี่ครับ อันนี้คือครีมในการแกะหอยแครงครับ ราคาไม่กี่บาทหรอกครับโอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับแน่ ต่อไปการกินหอยแครงก็จะเป็นเรื่องง่ายๆครับแค่มีอุปกรณ์แบบนี้ครับ สบายเลย ซื้อมาโล2โลนี้ชิวๆเลย ปอกง่ายครับปอกง่ายเลย